สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เซเว่น ทู Channel และวันนี้ เซเว่น ทู Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินหรือว่าการลีบัตสี่อัศวินนั่นเองนะผมกับมังงะตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด มังงะในตอนนี้นั้นมีชื่อตอนว่าราชากษัตริย์อาเธอร์เพนดากอนเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนทิสซันเนี่ยเข้าสู่โหมดปีศาจและโหมดโหมดนี้ทิสซันก็ไม่สามารถคุมตัวเองได้จนทิสซันนั้นสามารถจัดการเมล่าสไกล่าได้แต่แล้ววินาทีนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวมาเขาเลยคือศัตรูแห่งอาณาจักรชั่วนิรันดร์อาเธอร์เพนดากอนตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้ทิสซันเนี่ยก็ได้พุ่งจู่โจมเข้าโจมตีเสียงของอาเธอร์เนี่ยก็ได้พูดเลยว่า เจ้าดูแตกต่างจากครั้งแรกที่เราได้พบกันราวกับว่าเจ้าในตอนนี้กำลังกระหายเลือดนี่สินะคือ สายเลือดของเผ่าปีศาจทิสซันในตอนนี้เนี่ยก็เลยพูดกลับไป เลิกภาพสักทีและจากนั้นทิสซันเนี่ยก็ได้เข้าจู่โจมอาเธอร์การโจมตีของทิสซันเนี่ยไม่อาจถึงตัวอาเธอร์ได้แค่เพียงทิสซันเนี่ยเข้าจู่โจมอาเธอร์ในตอนนี้ร่างของทิสซันก็ได้กระเด็นไปไกลมากการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างรุนแรงทุกคนในตอนนี้เนี่ยต่างตกใจ เจ้าเจ้าชายทิสซันกล้าพูดเลยว่าในตอนนี้นั้นทิสซันค่อนข้างสาหัสจากการโจมตีครั้งเดียวเฮนดี้ในตอนนี้ที่ดูการต่อสู้เนี่ยก็เลยพูดเลยว่า อาเธอร์เพนดากอน ชายชายคนเดียวกับตอนนั้นจริงงั้นเหรอและก็ตัดภาพมาที่เดฟัสเดฟัสในตอนนี้เนี่ยก็ได้ประกาศโจมตี นี่แกกล้าทำอะไรกับเจ้าชายทิสตันเอาละพวกเราเข้าจู่โจมพร้อมกันเมื่อสิ้นเสียงของเดฟัสในตอนนี้อาเธอร์กับยิ้มให้รอบตัวของอาเธอร์ในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีดาบที่เกิดจากพลังเวทหลายล้อมเดฟัสในตอนนี้ที่เห็นเนี่ยก็เลยตกใจและเสียงของเพลิโอเนี่ยก็ได้พูดว่าบ้านะนี่ข้าขยับตัวไม่ได้และจากนั้นภาพของงานก็ตัดมาหากเวนกเวนในตอนนี้เนี่ยกำลังดึงปากของดอนนี่แล้วก็ได้พูดว่านายน่ะดึงทุกคนกลับมาเดี๋ยวนี้ดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดกลับไปเธอนี่จะบ้าหรือไงอย่าพูดอะไรที่เป็นไปไม่ได้สิส่วนเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดว่าตัวเราเนี่ยขยับไม่ได้นาซีเนี่ยก็ได้พูดมาราวกับว่าสัญชาตญาณน่ะปฏิเสธการต่อสู้ครั้งนี้ขณะที่ในตอนนี้นั้นอาเธอร์เนี่ยกำลังโชว์พลังเหล่าอัศวินในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดว่า พลังนั่นช่างมหาศาลนะ แบบนี้แย่แน่ถ้าเกิดเขาโจมตีนะและอาเธอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าจงก้มกราบและบูชาราชาอาเธอร์ ก่อนที่เขาจะจู่โจมเจ้าในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดกับความชั่วร้ายและภาพของงานก็ตัดมาหาแอนเน่แอนเน่ในตอนนี้เนี่ยกำลังพาชาวบ้านหลบหนีแปลกจังทำไมการโจมตีช่างรุนแรงขนาดนี้ล่ะพวกเรานะต้องอพยพไปก่อนเราเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนของอาณาจักรเลียวเน็ตและจากนั้นแอนเน่ก็ได้พูดมานี่พวกนายนะไม่ต้องกังวลหรอกนะเพราะว่าที่นี่น่ะอัศวินศักดิ์สิทธิ์และเพื่อนของฉันน่ะจะต้องปกป้องที่แห่งนี้ได้แน่แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของอาเธอร์ก็ได้พูดมาสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีแห่งเลียวเน็ตพวกคุณน่ะช่วยสดับหูและฟังที ฉันคืออาเธอร์เพนดากอน ราชาแห่งอาณาจักรทิศใต้ของคาเมลอตในครั้งหนึ่งตัวฉันน่ะเคยจัดการกับราชาปีศาจร่วมกับเราเจ็ดบาปชาวบ้านในตอนนี้ที่ฟังเนี่ยก็ได้คิดว่าบ้าน่ะเสียงจากไหนทำไมเราไม่เห็นตัวเขาแอนเน่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมาเสียงเขาก้องอยู่ในหัวเราและจากนั้นอาเธอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อว่า และในตอนนี้พวกคุณเนี่ยคือประชากรของเรียวเน็ตดังนั้นพวกคุณในตอนนี้ก็เหมือนกับเส้นทางของประชากรแห่งอาณาจักรคาเมลอตเพราะฉะนั้นจงเลือกเองเถอะว่าจะถูกทำลายล้างหรือว่าเป็นผู้อยู่รอดถึงแม้ตอนนี้พวกเจ้าอาจจะคิดว่านี่นะคือความสงบสุขภัยทุกอย่างและการคุกคามนะถูกจัดการมาแล้วในประวัติศาสตร์สงครามศักดิ์สิทธิ์เมื่อ สามพัน ปีก่อนสงครามศักดิ์สิทธิ์เมื่อสิบหกปีก่อน การต่อสู้นองเลือดที่มีความแตกต่างกันระหว่างเผ่าพันธุ์ ทุกครั้งที่มีการต่อสู้ต้องมีการเสียสละกันระหว่างเผ่าพันธุ์เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คงเหมือนกันทุกการต่อสู้นะล้วนแต่มีการสูญเสีย ครอบครัวเพื่อน แผลเป็นในใจของแบบนั้นนะคงไม่อาจลบเลือนได้ง่ายสิบหกปีก่อนการต่อสู้กับราชาปีศาจการสูญเสียในครั้งนั้นมันช่างมหาศาลนักชาวบ้านในตอนนี้ที่ฟังเนี่ยก็เริ่มน้ำตาไหล ใช่แล้วน้องสาวของฉันต้องตายไปเพราะว่าเขาเลือกปกป้องฉันนั่นก็เป็นเพราะการโจมตีจากพวกเผ่าปีศาจและอาเธอร์ก็ได้พูดต่อว่าสิ่งที่มีชีวิตนะตายไปแล้วก็ไม่อาจหวนคืนเพราะฉะนั้นแล้วบาดแผลพวกนั้นในใจเจ้าจะไม่อาจเกิดได้ถ้าเกิดพวกเจ้าเลือกชีวิตที่สงบสุขขณะที่อาเธอร์กำลังพูดอยู่ชาวบ้านในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมาที่แกกำลังทำอยู่นะมันก็แค่พูดแกในตอนนี้ที่กำลังมีชีวิตนะกำลังพูดถึงคนตายและเสียงของอาเธอร์ก็ได้พูดต่อแต่ถ้าเกิดพวกเจ้าได้พบเจอกับคนรักอีกครั้งหนึ่งล่ะเจ้าจะว่ายังไงคนรักพวกนั้นที่ได้ตายจากเจ้าไปถ้าเกิดสิ่งพวกนั้นที่เจ้าหวังเป็นความจริงขึ้นมาล่ะชาวบ้านในตอนนี้ที่ฟังเนี่ยก็ได้พูดเลยว่าไม่มีทางเป็นไปได้หรอกแกนะแกอย่ามาหลอกพวกเราอาเธอร์ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกลับไป ผิดแล้วล่ะมันคือความจริงที่สามารถเป็นได้ชีวิตที่ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน สวรรค์ที่พวกเจ้าต่างทวินหา ปราศจากภัยพิบัติที่แห่งนั้นเลยคืออาณาจักรคาเมลอตเมื่อสิ้นคำพูดของอาเธอร์เหมือนจะมีบางอย่างจำแลงขึ้นมาผู้คนในตอนนี้เนี่ยต่างร้องไห้นี่มันฝันหรือไงนั่นมันภรรยาฉัน นั่นลูกฉันนี่ที่รักคะนั่นคุณเหรอและเสียงเพอร์ซี่ก็ได้พูดมา ปู่ปู่งั้นเหรอและอาเธอร์ก็ได้พูดต่อว่า เป้าหมายฉันเลยคือความอยู่รอดของพวกคุณและก็แน่นอนว่าสิ่งนี้นะฉันไม่ได้บังคับแล้วแต่พวกเจ้าจะเต็มใจศึกสงครามศักดิ์สิทธิ์นะจบลงไปแล้วเหล่าเจ็ดบาปคือฮีโร่ที่ช่วยอาณาจักรในตอนท้ายและพวกมันเหล่านั้นก็คือเผ่าพันธุ์ที่ได้มีการรวมกลุ่มกันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามนุษย์นะจะต้องถูกหักหลังจากพวกมันแน่และขณะที่อาเธอร์กำลังพูดอยู่ก็ได้มีบอลความมืดเข้าโจมตีอาเธอร์อาเธอร์ในตอนนี้นะก็สามารถป้องกันการโจมตีได้ด้วยผ้าคลุมเขาและเสียงของอาเธอร์ก็ได้พูดเลยว่าก็อย่างที่ได้มีการคาดการไว้ยังไม่ต้องสงสัยสี่จตุรอาชาอัศวินคำทำนาย แกกล้าโจมตีในขณะที่ข้ากำลังกล่าวโอวาทเมื่อสิ้นเสียงของอาเธอร์ทิสซันในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่า คำโป้ปดเหล่านั้นทำให้ฉันอยากจะอ้วกเจียนตายอาเธอร์ในตอนนี้ที่เห็นแววตานั้นเนี่ยก็ได้พูดเลยว่า หืม เด็กน้อยอย่างเจ้านะหุบปากไปซะและก็ได้ยิงพลังในการเข้าโจมตีและเหมือนพลังของอาเธอร์เนี่ยกำลังเข้าถึงตัวทิสซันและแล้ววินาทีนั้นก็ได้มีเสียงพูดออกมาว่า
フルカウンター。
จากนั้นพลังของอาเธอร์เนี่ยก็ได้ถูกสะท้อนกลับพลังของอาเธอร์ในตอนนี้นั้นโดนตัวเขาเองและจากนั้นเนี่ยก็ได้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวมานั่นก็คือเมเรียวดัสนั่นเองเสียงของเมเรียวดัสได้พูดไว้ว่าอย่างนั้นหรอกเหรอตัวข้าไม่เคยคิดว่าจะดึงสมบัติศักดิ์สิทธิ์มาใช้กับเจ้าเพอร์ซี่ในตอนนี้ที่เห็นเนี่ยก็เลยตกใจเดี๋ยวก่อนนะนี่คุณเดฟันในตอนนี้ที่เห็นเนี่ยก็ตกใจไม่ต่างกันองค์องค์ราชาและจากนั้นอาเธอร์เนี่ยก็ได้พูดทักทายไปโทษทีนะแต่ว่าฉันมาถึงที่นี่แล้วนะสิ่งที่มนุษย์กำลังถวิลหาอยู่นะจะเป็นความจริงเพราะฉะนั้นแล้วพวกเรานะต้องกำจัดเผ่าพันธุ์อื่นที่นอกเหนือจากมนุษย์หวังว่าเจ้าจะจำได้เมเรียวดัสจากคำพูดที่เจ้าได้เคยพูดกับข้าไว้เมื่อใดที่ชายคนหนึ่งประกาศตัวตนอย่างยิ่งใหญ่เขาก็ไม่สามารถกลับคำเหล่านั้นได้นั่นคือคำพูดในตอนนั้นใช่ไหมล่ะตัวของดัตในตอนนี้เนี่ยก็เลยพูดกลับไปแต่ว่าฉันมั่นใจว่าฉันก็เคยพูดอย่างนี้เช่นกันเมื่อใดที่ตัวเจ้านะกำลังหลงทางกับตัวเองเราเจ็ดบาปจะอยู่เคียงข้างเจ้าเมื่อสิ้นคำพูดนั้นดัตในตอนนี้ก็เลยตะโกนไปอาเธอร์ข้าจะทำให้เจ้ากลับสู่ห้วงลึกที่เจ้าเคยเป็นและแล้วมังงะเรื่องศึกตำนานเสี่ยซุนหรือว่าการลิบาเสี่ยซุนก็ได้จบลงไปมังงะในตอนหน้ามีชื่อตอนว่าความภาคภูมิใจของราชาเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยผมกับมังงะในตอนนี้บอกเลยว่าดุเดือดบางคนบอกว่าพี่ครับผมไม่ได้ฟังมานานมากคิดถึงสัสๆคำว่า ฟูลเคาน์เตอร์ เนี่ยเอาจริงผมนี่คือแบบโคตรคิดถึงอะคิดถึงแบบจัดๆเลยนะฮะหน้าของอาเธอร์คือเหวอเลยอะคำว่า ฟูลเคาน์เตอร์ ผมอะอาเธอร์คือแบบงงอะแต่คิดว่ามันไม่ได้เหนือความคาดหมายของอาเธอร์หรอกยังไงซะอาเธอร์เนี่ยก็ต้องมีการคำนวณไปแล้วว่าตัวของดัตเนี่ยจะต้องโผล่มาสุดท้ายแล้วการต่อสู้ของดัตกับอาเธอร์เนี่ยคงไม่อาจหลีกเลี่ยงได้การต่อสู้ในครั้งนี้นั้นบอกเลยว่าไม่ต้องดูก็รู้เพราะพลังของอาเธอร์เนี่ยคือพลังของเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่คือพลังของมันเนี่ยเกินคำว่ามนุษย์ไปมากโขมากๆตัวของดัตในฐานะผู้ครองพลังราชาปีศาจเนี่ยจะสามารถจัดการได้หรือไม่เพราะตัวของดัตเนี่ยก็ได้สูญเสียพลังไปจากการทำลายลูกแก้วมาจากสิบประการในตอนหน้าเรามารอลุ้นกันนะฮะว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะเป็นยังไงงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน โอ้ยรอไม่ไหวเลยเว้ยบ๊ายบายครับสวัสดีครับ